สะใจเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตาย อุ๊ยอุ๊ยนางโดนเบิ้ล ไม่เป็นไรนะกีตาร์ฉันว่าเธอออกทัน ถ้ามันมีอะไรผิดพลาด ว้ายอีดอกอ้าสวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็อยู่กับน้ำหอมนะ เห็นมีคนแบบถามมาว่า พี่เล่นน้ำหอมให้ดูหน่อย เออ ก็เลยแบบ เฮ้ย เรามี skin นี้เป็น skin ทางเดินเต่านะ เป็น skin เจ้าสาวแดงเข้ม เป็น skin ทางเดินเต่า season ไหนก็ไม่รู้ เราได้มาตอนไหนก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามารีวิวแล้วก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่าว่าจะสนุกกันขนาดไหน ไปดูกันเลย โอเค แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนกับ map ความทรงจำของรีโอนาดไม่ใช่รีโอนาดสิ <laughs> คนละเกมกันละ เออความทรงจำของรีโอเนาะ อุ้ยเจอตัวอะไรว้ายพี่แจ็คเป็นคาร์บอยอ้าวหมอกว้าวนะคะ จังหวะนี้มาเจอกันอยู่ตรงกลางนะคะ พี่แจ็คค่ะอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะเอ้า อุ้ยทำไมพี่ไม่เดินมาอีกอ่ะจะได้พับไม้ใส่นี่ว้ายเขากระทืบเลยว่ะ เขาไม่ใจเย็น เดี๋ยวพับไม้ไปก่อน ข้ามไป N N N อ้าวชิดอ้าว ตีว่าวไม่โดนอีก โอ้ my god หมอกในมือเขาสั่นนะคะ วาร์ปกลับแบบเก๋ๆอย่าปาหมอกใส่หนูนะคะพี่แจ็ค อุ้ยเขากระทืบก่อนวะ รอบนี้เขามาแบบใจยงใจเย็นว่ะ โอ้ my โอ้ my god ฉีดน้ำหอมไหมฮะ โอ้โห ตีไม่โดนอีกแล้ว อะไรอ่ะ พับไม้ เออพับไปก่อน น้ำหอมเราหมดแล้วอะทุกคน โอ้ my god ไม่โดนตีสักแผลเลย โอ้ my god น้ำหอมแบบ โอ้โอ้โอ้ พับไปก่อนทำไมพี่เขาสไลด์ออกอะไม่นะ โอ้ my god พี่แจ็คตามหนูมาเลยค่ะ I love จุบจุบเอา snowball ไปกิน <laughs> ข้ามตรงนี้ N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  อ้า flicker หมอก โอ้ my god อะไรอะ blink มาตบหมอกไม่โดน กระโดดข้ามไป โอ้ my god โอ้ my god เธอเลือดช็อกไหมเนี่ย ว้ายไม่โดน เอ้าเขาไม่ตามแล้ว เขาไม่ตามแล้ว โอ้ my god หลุด โอ้ my god ทำไมพี่ไม่ตามหนูขายน้ำหอมหนูหมดแล้วนะเนี่ย หนูเจ็บด้วย ไปไล่กีตะ โห คุ้มมากเลยค่ะพี่แจ๊คไปไล่กีตะตอนเนี้ยนะ ไม่เอาหนูต่อ เออ เราไปปั่นเครื่องนั้นกันดีกว่าทุกคน โอ้ my god แล้วแบบ พี่เขาไม่ไล่เราอ่ะเลิศมาก ก็คือปั่น อุ้ยแต่กีตะโดนอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราจะทำอะไรดี เราว่าเราปั่นไปดีกว่า อืม กีตะจ๋าสู้ๆนะจ๊ะฉันเชื่อว่าเธอทำได้ เธอต้องยื้อให้ได้นะคะ กับแมตช์นี้ รับแมงตะขาบไปเลย โอ้ยเรารู้สึกว่าแบบ skin นี้มันก็สวยดีนะมันแบบ เป็น skin ทางเดินเต่าอะทุกคนเพื่อนบอกว่ามาจากซีซั่นแปดเออ ได้เพื่อนบอกว่ามาจากซีซั่นแปดอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนนั้นขยันเล่นด้วยเหรองงเวอร์ เออ skin นี้น่าจะหาไม่ได้แล้วป้ามันตอนนี้ซีซั่นเท่าไหร่แล้ววิเก๋มารับก่อน ตอนนี้ซีซั่นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะยี่สิบกว่าปะน่าจะยี่สิบมั้ง ยี่สิบกว่ากว่านี่แหละไม่รู้จำไม่ได้ เอออุ๊ยเก๋เธอมาฮิวฉันหรอขอบคุณนะ อุ๊ยเลิศมาก โอ้ my god ฮิวไป อุ๊ยกิตะแต่ว่าไปกิตะนางก็ยื้อนานนะยื้อยื้อไม้ต่อจากฉันน่ะก็คือเลิศมากอุ๊ยปั่นหัวจุ่ม teleport ไม่เอาไม่เอาค่ะ ฉันจะไม่หัวจุ่มเดี๋ยวมันไม่สวยเขียวๆอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่อยู่ในพงไพ่ค่ะวันนี้มาเจ้าสาวแดงเข้มเข้าใจไหมคะ อืม อุ๊ยแต่กีตาแบบไม่มี item แล้วอะนางทรงบอกเมื่อกี้ แต่นางก็ยื้อได้นานเหมือนกันนะเนี่ยเครื่องน่าจะพอดีเสร็จทัน อืมอุ๊ยนางล้มแล้วเลิศอยู่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เลิศแล้วนักกีตวิทยาเธอมันเลิศแล้วแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องห่วงอ๋อ เดี๋ยวฉันปั่นเครื่องนี้เสร็จไปช่วยเก็บปั่นในเครื่องนี้ก่อนอุ๊ยเครื่องเยอะแล้วเนี่ยจับมานั่งตรงนี้ด้วยเลิศมาก เก๋เธอไปช่วยนะเดี๋ยวฉันปั่นให้ เออวิเข้าสองเลยนะน่ะวิหมอกอะไรคะพี่แจ๊คหนูดูอยู่นะคะหลบแบบดิจิตอลเออปั่นต่อแบบเก๋ๆเพื่อนเข้าสองคนเครื่องเต็มแล้วนะจ๊ะเครื่องเตรียมแล้วไปช่วยกันเลยเครื่องเต็มแล้ว เออ โอ้ my god มีไทยด้วย ฟันปุ๊บสุดปั๊บบอกเลยฟันแล้วจุดแอนแบบมาอย่างรวดเร็วจังหวะนี้มาเปิดประตูขารอเพื่อน โอ้ my god เราได้สูแค่นิดเดียวเองอ่ะทุกคนยังไม่สะใจเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตายอุ๊ยอุ๊ยนางโดนเบิ้ล ไม่เป็นไรนะกีตาฉันว่าเธอออกทันถ้ามันมีอะไรผิดพลาดว้ายอีดอกอ้า มันสับเทเลมา กีตาเธอโอ้ my god นางจะมาตบเราเหรอพับไม้ ไม่นะ ฉันจะรอดไหมเนี่ยฉันตายแน่เลยอะโอ้ my god หมอกโอ้ my god โอ้ my god พับไปก่อนอุ้ยนางมีตาแดงอุ้ยอุ้ยจิตรกรเธอมันเลิศเธอเอาพกภาพถ่ายมาด้วยเหรอ โอ้ my god เราว่าเราต้องฉีกไปประตูฝั่งนู้นปะ โอ้ยเราอยากให้กิตะรอดด้วยอ่ะทุกคน เราอยากให้กิตะรอดด้วยอ่ะสงสารนางนางนางอุตส่าห์แบบปั่นอยู่ดีๆผีก็เดินไปหาสงสาร เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดีกว่าอืมเดี๋ยวให้ แจ็คเดินไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป แจ็คเป็นคาร์บอยเธอเลิกเฝ้าได้แล้ว จิตรกรน่าจะเอาภาพถ่ายไปตั้งไว้ตรงนู้นเนาะแบบให้ผีแบบเดินมางงๆอะไรแบบเนี้ยเออ ว้ายหัวใจเต้น อุ้ยนางเดินไปฝั่งนู้นแล้วเลิศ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  งั้นเราก็เปิดประตูต่อเลยจ้าจังหวะนี้ ใครไม่รอดแต่หนูรอดนะคะสงสารนะกิตะวิทยา <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นคนรับบาปกรรม สุดนี้ก็สวยมากเลยนะขอแอนอาแอนอาแอนหนึ่งทีก่อนสองทีเออ โอ้ my god แล้วก็รอดสามกันนะคะสงสารนะกิตะเนาะทุกคน เป็นยังไงบ้างทุกคนคลิปสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ คือพี่แจ็คเขาก็แบบไล่ฉันก็คือถ้าไล่ต่อฉันก็คือขิดแล้วนั่นน่ะไม่มี item ไม่มีอะไรเลย spin ก็ไม่มีแต่นางกลับไปไล่นักกีฏวิทยาของเราน้องหน่อน้องแมลงผึ้งน้อยของเราก็คือโดนจับนั่งเก้าอี้บินไปเลยจ้าเออ ก็คือคลิปนี้เลิศมาก skin นี้ก็สวยนะเป็น skin แบบทางเดินเต่าเออตั้งแต่ซีซั่นแปดเพื่อนบอกนะ skin นี้มาตั้งแต่ซีซั่นแปด oh my god ตอนนั้นฉันเล่นด้วยหรองงเวอร์เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย